อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Trash Sailors นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมใหม่นะฮะแนว Survivor เอาชีวิตรอดบนแพนะครับผมซึ่งกำลังจะวางจำหน่ายในเว็บ Steam เร็วๆนี้นะเอ้ยก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครกันก่อนดีกว่าครับผมดูสิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมส่วนตัวเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับผมจะเป็นเวอร์ชัน demo นะครับผมเป็นตัวทดลองเล่นมาลุยกันเลยดีกว่าเอ๊ะเจ้าตัวไหนดีนะ เอาเป็นตะลุงหนวดนี่เอ้ยนี่ผมว่าเอาคนนี้ดีกว่าครับผมเฮ้ยดูเป็นคุณลุงผู้มีประสบการณ์ในการล่องแพนะฮะแล้วก็เฮ้ยไอเด็กอ้วนตัวเมื่อกี้ เอาเจ้าเด็กอ้วนดีกว่ากด play เกมกันเลย ธีมของเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นการล่องแพหลังภัยพิบัติน้ำท่วมโลกนะครับผมแล้วต้องเก็บพวกเศษขยะต่างๆที่ลอยมาตามน้ำเอามาซ่อมแพแล้วก็เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงนะฮะอย่างเช่น นี่ครับผมไอ้เจ้าก้อนขยะนี้เราสามารถที่จะมาต่อเติมแพได้นะแล้วก็อัปเกรดได้ด้วยโอเคนี่ทำการต่อเติมมาต่อเติมแพก่อนอันดับแรก ในช่วงแรกก็จะเป็น tutorial นะครับผมค่อยๆทำไปนี่ไอ้เจ้าเครื่องตรงกลางก็จะเป็นเครื่องบดอัดขยะนะฮะเราต้องเก็บขยะจากในน้ำแล้วก็เอามาใส่เจ้าเครื่องนี้นะฮะโอเคปุ๊บ โอเค มาก่อนอื่นไหนดูซิ นี่เป็น tutorial นะครับผมโอเคมา เรามาทำการเก็บขยะในน้ำกันดีกว่าก่อนอื่นปุ๊บนี่ไปที่ขอบแพแล้วก็กด spacebar เหวี่ยงให้แม่นนะครับผมชูแมปนี่เก็บเก้าอี้มาแล้วก็เอามาใส่เครื่องบดอัดขยะแบบนี้ นี่มันจะมีตัวเลขบอกแล้วก็ผมว่าตอนนี้เรามีขยะอยู่กี่ก้อนตอนนี้มีอยู่0ก้อนโอเค บดอัดขยะบดอัดขยะนี่ปั๊บกดตัว C รู้สึกว่าจะเป็นการโยนของทิ้งนะฮะ โอเคผมต้องการเก้าอี้ตัวนี้ รู้สึกเมนูด้านล่างเขาจะมีบอกด้วยนะครับผมว่าเขาต้องการให้เราเก็บอะไรนะฮะ ปึ๊บ ต้องการรูปภาพใช่ไหมรูปภาพใส่เข้าไปมันจะมีเครื่องหมายถูก โอเค แล้วก็ อะไรอ่ะอ๋อทำการอัปเกรดแพครับผมให้กลายเป็นระดับ2นี่ไงปั๊บ เยี่ยมไปเลยอันนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดได้ให้กลายเป็นระดับ3นะครับผมเพิ่มความแข็งแรงให้กับแพของเรา นี่แน่ปึ๊บ แล้วก็ อัปเกรดโอเค มาครับผมตอนนี้เราเหลือก้อนขยะอยู่5ก้อนนะฮะค่อยๆทำไปปั๊บเฮ้ยนี่ผมเล่นคนเดียวนะครับผมเกมนี้เราสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนๆได้ถึง 4-5 คนเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนี่แต่ว่าผมจะโชว์ skill ในการเล่นแบบคนเดียวครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงฮะ <laughs> เอ้ยต้องแยกประสาทสัมผัสให้ออกนะฮะ โอเคปั๊บ นี่ เก็บนี่มาครับผมเก้าอี้เอามาใส่เครื่องบดอัดขยะแบบนี้โอเค เยี่ยมไปเลย ทำการอัปเกรดแพก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนะฮะรู้สึกว่าเวลาเราเล่นคนเดียวนะครับผมเขาจะมีเพื่อนมาให้เรา1คนนะฮะซึ่งเราก็ต้องบังคับเพื่อนอีกคนหนึ่งฮะ <laughs> เรียกกันได้ว่าเล่นคนเดียวแต่ว่าบังคับ2ตัวโอ้โหโอเคโคตรจะวุ่นวาย ก่อนอื่นปุ๊บนี่ฮะเอาเศษขยะมาใส่ที่ เครื่องยนต์ก่อนแล้วก็ทำการสตาร์ทโอเค นี่เราสามารถที่จะกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับผม WASD ไปแล้วครับนี่ ไป กด C เพื่อเป็นการปล่อยวางนะครับปุ๊บเยี่ยมเฮ้ยนี่เพื่อนมาแล้วเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนเร็วช่วยเพื่อนขึ้นแพ กดแท็บเป็นการเปลี่ยนคนนะครับผมนี่กลายเป็นไอเด็กอ้วน ผมจะให้ไอเด็กอ้วนนะครับผมเป็นคนบังคับแพนะฮะ นี่แล้วก็ตาลุงแก่เป็นคนเก็บขยะแล้วกัน ขับไปเรื่อยๆนะเจ้าอ้วน มาเดี๋ยวผมจะเก็บขยะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนนั้นเราสามารถที่จะช่วยกันบังคับเรือได้นะครับผมเขาบอกโดยการ ไปที่พวงมาลัยแบบนี้นะปุ๊บนี่ไงเวลาเกิดเหตุการณ์วิกฤต เราต้องการหักหลบเยอะๆนะครับผมก็ต้องช่วยกันแบบนี้โอเคชวับชวับ เป็นอันรู้เรื่องนะครับผม เฮ้ยมีเรืออยู่ด้านหน้าด้วยว่ะเฮ้ยเกมนี้มีโจรสลัดด้วยนะ <laughs> ถ้าที่ผมเห็นนะครับผมรู้สึกว่าจะโคตรป่วนอันนี้ถ้าหากว่าเราเล่นคนเดียวนะครับผมเห็นไหมเรากด Q กับ E นะครับผมเป็นการบังคับเพื่อนตัวด้านล่างให้บังคับแพนะฮะเรียกได้ว่าประสาทสัมผัสนี่ต้องสุดยอดจริงๆ เฮ้ยนี่หลบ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  หลบก่อนนี่โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเก็บขยะกันดีกว่า ไม่มีขยะเลยเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยฉันง้างรอตั้งนานแล้วนะเนี่ยอันนี้ผมเจอเก้าอี้ปุ๊บ เอาเก้าอี้มาใส่เครื่องบดก่อนปั๊บ โอเค อันนี้เอ้ยไม่ทันว่ะมันเป็นกระเป๋าอะฮะอันนี้มันเป็นกระเป๋า เอาเก้าอี้มาก่อนโอเค แต่ว่าเมนูด้านล่างเขาโอ้โหชนอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะไม่ทันมอง มัวแต่มองเก้าอี้ มันเป็นอย่างนี้แหละครับผมเวลาเล่นคนเดียว <laughs> ต้องแยกให้ออกนะครับผม เอากรอบรูป เอาไม่ทันว่ะไม่จมน้ำไปแล้วเฮ้ยหลบเรือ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 ก่อน เดี๋ยวก่อน ผมจะเอาเก้าอี้ปั๊บ เอ้ยเรือหักซ้ายเต็มกำลังเพื่อนหักซ้ายหักซ้ายเอ้ยตุ่มชนแกเรือล่มเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยงงเริ่มจะงงเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยหักซ้ายหักซ้ายเพื่อนหักซ้ายอืดอืดโอ้โหชนอีกแล้วเอ้ยเอ้า อะไรเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะผ่านด่าน tutorial เลยนะครับผมโอ้โหเยี่ยมไปเลยมาเล่นจริงกันดีกว่าครับผมอันนี้เป็นด่าน tutorial นะครับผมด่านแบบฝึกหัดต่อไปจะเป็นของจริงด่านต่อไปนะครับผมก็จะเป็นด่านจระเข้ในบึงน้ำนะครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าปุ๊บ กดใช้ทีมเดิมนี่แหละครับผมตะแก่กับไอเด็กอ้วน มาครับผม ต่อกันเลยดีกว่าก่อนอื่นปุ๊บฟาร์มของก่อนเลยเฮ้ยเจ้าอ้วน แกบังคับเรือให้ดีๆล่ะ เฮ้ยน้ำมันมีอยู่นิดหน่อยนะครับผมโอเคสตาร์ท ไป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 โอ้โหขยะลอยเต็มน้ำเลย ทำการเก็บขยะก่อนชวบนี่เอามาใส่เครื่องบดอัด เฮ้ยฉันต้องการเครื่องปั่นน้ำผลไม้ปุ๊บ ได้มาแล้วครับผมนี่จัดให้ตามออเดอร์ ชวบเอาหมูมาเอาหมูมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้ตายเถอะ เอ้ยอะไรอ่ะทำไมใส่ไม่ได้อ่ะอ๋อโอเคครับผม ต้องให้มันย่อยให้เสร็จก่อนนะครับผมถึงค่อยใส่ได้นะฮะ เฮ้ยโอ้โหจระเข้มีจระเข้ด้วย เดี๋ยวก่อน ไอ้จระเข้โจมตีเขาบอกให้เรากด Ctrl R นะครับผมนี่แหละทุบมันทุบมันทุบมันเกมนี้เราสามารถที่จะเล่นแบบจอยสติ๊กได้นะครับผมว่ามันน่าจะเล่นง่ายกว่านะอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีแน่อย่ามากัดแผลฉันนะเอ้ยไอ้แค่บุกโอ้โหแผลจะล่มแล้วแผลจะล่มแล้ว เอ้ยนี่แน่เอ้ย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 มันกัดแผลเดี๋ยวก่อนเก็บของเอ้ยปล่อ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 ยแหว่งไปแล้ว โหไอ้บ้าเอ้ยเล่นคนเดียวทำทุกอย่างเลยทั้งบังคับแพทั้งตีจระเข้ทั้งเก็บของโอ้ยนั่นไงว่าแล้วไง เอ้ยเจ้าอ้วนบังคับให้มันดีๆหน่อยโอเคครับผมน้ำมันใกล้จะหมดละเติมก่อนเติมก่อนเติมน้ำมันก่อนครับผม ซ่อมซ่อมซ่อมเฮ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดแล้วไงเจ้าอ้วน ระวังเรือด้วยนะครับผม <laughs> เรือชาวบ้านขับมาโอเคข้างหน้าเป็นป่าดงดิบนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องหักหลบ เก็บของเก็บของชแวบมารูปภาพตามออเดอร์ครับผม ไหนมีอะไรอีก เฮ้ยตัวอะไรอะกระโดดเข้ามาเอ้ยเนี่ยทุบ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 นี่แน่นี่แน่ไอ้มนุษย์บึงโอ้ยตกน้ำเลยเอ้ยเจ้าอ้วนถึงตาแกแล้วโอ้โหเอ้าอะไรวะเนี่ย skill มันช่างไร้กาจเหลือเกินเอ้ยกระโดดทีเดียวแพแตกเลย อ่ะลุงตีซะตีตีตีเอ้ยลุงตกน้ำไปแล้ว เอ้ยตายห่าแล้วครับผมไอ้อ้วนหักลบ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 โอ้โหข้างหน้ามีต้นไม้เอ้ยมันมาแล้วลุงลุงช่วยด้วยมันก็มาทุบเครื่องยนต์ของเรา อ่ะ ปั๊บปั๊บมาเด้โอเคไปแล้วครับผมไอ้อ้วนหักซ้ายนิดนึง นั่นแหละเฮ้ยผมว่าผมต้องทำการซ่อมแพซะหน่อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนตอนนี้เอาให้พ้นแนวต้นไม้ก่อนอ่ะซ่อมแพซ่อมแพปุ๊บเฮ้ยโคตรจะวุ่นวายเฮ้ยแต่ว่ามันดีว่ะเล่นคนเดียวมันมันดีนะเว้ยมันแบบมันวุ่นวายดี <laughs> นี่แหละทุบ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 โอเคมันลงไปละ อ่ะหักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายเฮ้ยน้ำมันจะหมดเอ้ยทุบก่อนทุบก่อนเอ้ยน้ำมันกำลังจะหมด เอ้ยข้างหน้ามีปลาประคาน เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยลุงเป็นลมแล้วลุงเป็นลมแล้วโอ้ไอ้แค่มา เอ้ยทุบทุบหัวไอ้แค่เอ้ยข้างหน้ามีปลาต้องดิบระวัง ทุบหัวไอ้แค่ก่อนชิบหายแล้วไม่มีคนบังคับแพเฮ้ยซ้ายเต็มกำลังโอ้โหไม่ทันแล้วฮะ มันจะหักหลบทันไหมเนี่ยไม่น่าจะทันครับผมประภาคารเอามาเริ่มเลยลุงก็นอนเป็นลมอยู่โอ้โหเฮ้ยแผลล่มแน่แผลล่มแน่งานนี้ แตกแน่แตกไหมแตกไม่แตกแตกไม่แตกหักขวาดีกว่าหักขวาดีกว่า โอ้โหหักขวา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  ลุงยังนอนเป็นลมอยู่เลยครับผมตอนนี้เอ้ยซ้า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 ยเอ้ยทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ยเราต้องทำยังไงครับผมลุงมันนอนเป็นลมอยู่อะ เฮ้ยโอ้โหกว่าจะพ้นแนวป่ามาได้ให้ตายเถอะเฮ้ยตัวอะไรอะ คลื่นยักษ์เอ้ยโอ้เราสามารถที่จะช่วยลุงได้นะครับผม หักซ้ายหักซ้ายหลบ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 ลุงระวังช่วยกันช่วยกัน โดนน้ำพัดไปสองคนเลยต้องรอครับผมต้องรอให้มันเกิดก่อนเฮ้ยเฮ้ยเร็วสิครับโอ้คลื่นทะเลมาแล้ว มาหักช่วยกันหักช่วยกัน เร็ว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 ปึ๊บปึ๊บเอาให้พ้นแนวน้ำครับผมโอ้โหแค่คลื่นยักษ์สึนามิโอ้ยลุงไปอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้ยแยกประสาทไม่ออกแล้วตอนนี้จะบังคับตัวไหนก่อน อ่ะปุ๊บเก็บหมูก่อน เก็บหมูก่อนน้ำมันกำลังจะหมดมาหมดตรงนี้ไม่ได้นะเว้ยคลื่นเต็มไปหมดเลยเอ้ยลุงบอกไม่มีใครฉุดฉันขึ้นไปที่เอ้ยลุงจะไม่ไหวแล้ว ลุงขึ้นมาแล้วลุง ลุงขึ้นไปอ่ะไอ้อ้วนมาละดึงลุงขึ้นหน่อยดึงลุงขึ้นมาโอเคโอ้ยโอ้ยโอเคครับผมต้องเติมน้ำมันว่ะ เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยวุ่นวายมากตอนนี้ อ่ะเก็บขยะก่อนเก็บขยะก่อนต้องหาขยะมาเติมน้ำมันให้เรือนะฮะ โอเคใส่เข้าไป ปั๊บไอ้อ้วนไปบังคับเรือ เฮ้ยมาบังคับลุงบ้างฮะปุ๊บ เอาขยะมาใส่เรือกัน ต่อกันต่อกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ต่อแพก่อนต่อแพก่อน เฮ้ยไม่รู้จะเรียกว่าแพหรือจะเรียกว่าเรือดีฮะตอนนี้ ต่อต่อต่อ ต่อ โอเคเก็บหมูเก็บหมูตอนนี้แพแล้วไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับผมเนื่องจากว่าน้ำมันหมด ต้องเก็บขยะนะฮะแล้วก็เอามาใส่ที่เครื่องยนต์ ปั๊บโอ้โหรอดมันได้ยังไงวะเนี่ยคลื่นสึนามิเมื่อกี้นี้ อ่ะ ปั๊บเก็บหมู เก็บหมูเก็บหมูตรงนู้นตรงนู้นปุ๊บ โอเค ปั๊บ แล้วก็รอนะครับผม รอมันบดขยะก่อนแล้วก็ปุ๊บนี่เอามาใส่ที่เครื่องยนต์แบบนี้เพื่อเติมน้ำมันนะครับผมให้ขีดมันขึ้นเป็นสีเขียวเลยนะ ปั๊บ ใส่ให้เต็มครับผมใส่ให้เต็มจะได้แบบเดินทางแบบยาวๆ เดินทางแบบยาวๆโอเคเขียวละไปไอ้อ้วน บังคับแพปุ๊บมาอย่าลุงคนจัดการจระเข้เอง มา เฮ้ยอะไรเนี่ยมันสามารถที่จะปีนเสาได้ด้วยอ๋อข้างบนเฮ้ยไอ้เข้มาเฮ้ยกดลงยังไงวะกดลงยังไงเอ้ยมันจะปีนเสาอยู่นั่นแหละไอ้เข้มันจะเอาแพลงแล้วโอ้กดซีกดซีโคตรจะวุ่นวายเฮ้ยทุบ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 เฮ้ยอย่ามากัดแพฉัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุบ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 เฮ้ยตอนนี้แพกันเราก็จะเข้าสู่ป่าดงดิบอีกแล้ว ให้ตายเถอะกำลังจะเข้าสู่ป่าดงดิบอีกแล้ว ต้องระวังต้องระวัง เก็บหมูเก็บหมู น้ำปั่นผลไม้เอามาด้วยปุ๊บ เอามาใส่ โอเค ทำการเตรียมขยะให้พร้อมนะครับผม เฮ้ยอันนี้มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนออกกด C โอเคเฮ้ยข้างหน้ามีเรือข้างหน้ามีเรือระวังระวังเอ้ยไอ้มนุษย์บึงมาอีกแล้วโอ้โหแค่ ไอ้อ้วน โอ้ยชนเรือทุบมันทุบมัน โอเคลุงมาละลุงมาละอ้วนกลับไปบังคับเรือ โอเค ปึ๊บมาต้องระวังไอ้มนุษย์บึงนะครับผมเฮ้ยหักขวาหักขวาโอ้ยชนชนชน ชนซะงั้น ลุงอัปเกรดเรือกัน โอ้โหเรือเพียบเลยหักซ้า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 ยไอ้มนุษย์บึงมาอีกแล้ว อีกทุบมันทุบมันทุบมันนี่แน่อย่ามาขึ้นแพนะ ปึ๊บ ทำการซ่อมแซมครับผมเอ้ยมันใหม่แล้วโอ้ยวุ่นวายจริงๆเกมนี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ๊ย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  โอเค เฮ้ยให้ตายเถอะซ่อมแพก่อน เฮ้ยจะผ่านแล้วยังวะเนี่ยเมื่อไหร่จะผ่านสักทีโอ้ยพังพังพังแพพังครับผม <laughs> ตาลุงตกแพไปแล้ว เฮ้ยโอเค มาละฮะครบทีมครบทีม เฮ้ยผมว่าไอ้ขีดสีแดงที่อยู่ด้านล่างครับผมมันน่าจะเป็นระยะทางนะฮะ ถ้าขีดเต็มก็คือผ่านด่านใช่ไหมน่าจะใช่นะ โอเคนี่ปุ๊บนี่ผ่านด่านแล้วโอ้โห เฮ้ยเจ้าอ้วนในที่สุดแล้วก็รอดจนได้ ด่านต่อไปนะครับผมเป็นมหาสมุทรอาร์กติกนะ มา ลุยฮะ ใช้ทีมเดินนี่แล้วครับผมตาลุงกับไอ้อ้วนโอเคเฮ้ยมีปืนใหญ่ด้วยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อให้เราทำลายภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ด้านหน้านะครับผมโอเค แล้วอย่างเยอะอะ ไหนจะยิงภูเขาน้ำแข็งไหนจะขับแพไหนจะเก็บขยะ อ่ะผมว่าเกมนี้ต้องมีเพื่อนเล่นนะมันถึงจะเอาอยู่นะครับผม <laughs> โอเคปุ๊บอ่ะเปิดทางก่อนเปิดทางก่อน โอเค น่าจะไปได้เลยนะ แล้วก็ทำการเก็บขยะนะครับผมปั๊บ มา เก็บขยะเอามาใส่เครื่องยนต์ก่อนปุ๊บ ใส่เครื่องบีบอัดไปก่อน อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย โชะ เอ้ยไม่ถึงอ่ะ ปุ๊บเฮ้ยเอาไม่ถึงว่ะ เฮ้ยสงสัยผมว่า เราจะต้องแบบ ไปแล้วอ่ะ มันไม่ถึงครับผมมา ไอ้อ้วนจัดการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนโชะโชะ ไปแล้วฮะคอยบังคับแพ้ให้ดีล่ะ ไปแล้ว นี่ฮะ มา โอเค มาเติมน้ำมันหน่อยเติมน้ำมันหน่อยครับผม โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยภูเขาน้ำแข็งอย่างเยอะเอ้ยยิงก่อนยิงก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โหชนเขาให้เอ้ย อ่ะปุ๊บ ยิงไม่ทันครับผม มาเก็บขยะเก็บขยะเอารูปภาพมาก่อนโชะ เอามาใส่กล่องปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยไก่ตัวเริ่มเลยบินผ่านหน้าไปเอ้า ยิงไม่ทันว่าจะเก็บขยะโอ้ยก้อนน้ำแข็งก้อนเบ้อเร่อเลย มาโอเคเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนเอาให้เขียวไปเลยนะครับผมจะได้แบบไปแบบยาวๆเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเฮ้ยโจรสลัดมา โอ้ย เฮ้ยออกไปออกไปออกไปโจรสลัดเจ้าอ้วนไม่ต้องห่วงฉันมาขับเรือไป โอ้โหเฮ้ยโจรสลัดโจรสลัดบุก เฮ้ย โอ้โหมันนั่งเรือมาอ๋อ เรือเปล่าหุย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 อะไรวะ เดี๋ยวก่อน มาจากทางไหน เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยต้องสู้กันมาแล้ว ตีแน่โอ้ยมันยิงไอ้อ้วนเอาเด้เอาเด้ เอาเด้ครับผม เอาเด้เฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วนหลบต้นไม้ด้วยไอ้อ้วนหลบต้นไม้ด้วยเฮ้ย ไม่ทันแล้วมัวแต่ยิงโจรสลัดอยู่นะครับผมอ่ะ เอ้ย อ่ะไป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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยจรวดจรวดโอ้ยโอ้ย อ่ะมาเด้มาเด้มาเด้ครับผมเคมีทุ่นระเบิดด้วย มีทุ่นระเบิดด้วย <laughs> โคตรจะวุ่นวาย โอ้ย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 มาเด้สู้ตายครับ สู้ตายครับมาเด้มาเด้ไอ้อ้วนหลบทุ่นระเบิดให้ดีนะครับผมไอ้อ้วนตกน้ำไปแล้วนี่หว่า เอาชิบหายแล้วตอนนี้แพล่องลอยแล้วฮะไม่มีคนบังคับแพไอ้อ้วนมาแล้ว อ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย อ่ะเร็วๆทำการซ่อมแพก่อนซ่อมแพก่อน ซ่อมแพก่อนปึ๊บ เร็วๆไอ้อ้วนบังคับแพเอ้ยนั่นแหละ เป็นการเล่นคนเดียวที่บังคับ2ตัวนะครับผมโคตรจะวุ่นวายอ่ะเก็บขยะเก็บขยะโจรสลัดมาทางด้านขวาเอ้ยไม่เอาไม่วิ่งตะขอ มาต่อสู้กับมันต่อสู้กับมัน มาเลยครับ ไอ้อ้วน ระวังภูเขาน้ำแข็งโอ้โหเละไอ้อ้วนตกน้ำไปแล้ว มาเด้เอาตรงนี้โอเคครับผมเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มาชนกันนะ อ่ะเก็บขยะก่อนเก็บขยะก่อน เฮ้ยมันเหมือนกับว่ามันจะใกล้มืดแล้วว่ะ อุ้ย อุ้ย มันใกล้มืดแล้วครับผมโอเคโจรสลัดมาโอ้โหแหกแหกเดี๋ยวก่อนคิดไม่ทัน ลงไปลงไป ลงไปน้ำมันก็ใกล้หมดโอ้ยน้ำมันก็ใกล้หมดนะครับผมข้างหน้ามีทุ่นระเบิด ระวัง ไอ้อ้วนบังคับให้ดีนั่นแหละนั่นแหละเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน เอ้ยเอ้าขึ้นไปยังไงวะเนี่ยเปิดไฟ อ่ะเดี๋ยวก่อนเรื่องไฟไว้ที่หลังตอนนี้ ต้องหักหลบให้พ้นภูเขาหิมะก่อน เอ้ยไอ้ตายเถอะ อ่ะทำการรีแพร์แพก่อนเฮ้ยให้ตายเถอะแพเราจะพังแล้วอึ๊บ หักขวาหักขวา เก็บขยะเก็บขยะ มาเอามาใส่ปึ๊บ ก็จะวุ่นวาย อ่ะเก็บขยะมาใส่ ปึ๊บ โอเคภูเขาหิมะเพียบเลย อ่ะเก็บขยะมาใส่ก่อน โอเค นี่เฮ้ยทางสะดวกว่ะทางสะดวกเริ่มโล่งแล้วตอนนี้เริ่มโล่งแล้ว อ่ะเฮ้ยข้างหน้ามีภูเขาหิมะขวางอยู่ ยิงถล่มมัน นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย เฮ้ยในที่สุดเราก็ผ่านพ้นไปได้โอ้โหนี่ได้แค่ครึ่งทางเองเหรอวะเนี่ย มันยังไม่จบมันยังไม่จบครับ อ่ะปึ๊บอ่ะช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันเลี้ยวช่วยกันเลี้ยวนี่ครับผมถ้าช่วยกันเลี้ยวปุ๊บมันจะเลี้ยวได้ดีกว่านะฮะแต่ว่ามันมืดว่ะเฮ้ย มันมืดคืออะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแมงมุม ต้องเปิดไฟ โอเคนี่มัน Don't Starve นี่หว่า <laughs> ต้องเปิดไฟนะครับผมไม่งั้นแมงมุมมันจะขึ้นแพแล้วนะฮะ เอาชิบหายแล้ว อ่ะเก็บขยะเก็บขยะ วืดอีกแล้วเก็บมาเก็บมาขยะใส่ปุ๊บอ่ะ ขยะก็ต้องเก็บแมงมุมก็ต้องระวัง ทุ่นระเบิดก็ต้องหลบ เฮ้ย อ่ะเร็ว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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ repair ก่อน repair ก่อน เอ้ยหลบทุ่นระเบิดด้วยอืดอืด ซ้ายเต็มกำลังซ้ายเต็มกำลัง เฮ้ยข้างหน้ามีภูเขาหิมะ ขวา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 ไม่ทันแล้วโอ้ยตายแล้วเฮ้ยแมงมุมมาเปิดไฟแมงมุมมาเปิดไฟขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บเปิดไฟโอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเฮ้ยให้ตายเถอะ อ่ะ ยังไง นี่ถ้ามีโจรสลัดมาอีกตัวแล้วก็รับรองวุ่นวายโคตร อ่ะหักขวาหักขวา เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโอ้โห ยังไม่ถึงที่หมายเลยอ่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ่ะซ่อมแพซ่อมแพ ในระหว่างที่เรา ว่างๆนะครับผมก็ซ่อมแพไปเอ้ยทุ่นระเบิดซ้ายซ้ายซ้ายไอ้ขวาขวาขวาอ๋องงไปหมดแล้วไม่รู้ซ้ายหรือขวาโอเค ปึ๊บเก็บขยะเก็บขยะ ปึ๊บเอ้ยน้ำมันก็จะหมดว่ะน้ำมันก็จะหมดเดี๋ยวก่อนขอซ่อมแพก่อนขอซ่อมแพก่อนเอ้ยแมงมุมมาแมงมุมมาขึ้นไปเร็วเร็วเร็วเอ้ยเอ้ย โอ้ย โดนอะไรวะโอ้โหโดนทุ่นระเบิดแค่ เอ้ยไอ้อ้วนขึ้นไปทีเด้ไปเปิดโอ้ยทุ่นระเบิด โดนหนักครับผมงานนี้ ขึ้นไปเร็วเปิดไฟเปิดไฟแมงมุมมา อ่ะปุ๊บโอเคโอ้ยโคตรจะวุ่นวายโอ้ยพากไม่ทันแล้วตอนนี้ทำหลายอย่างเหลือเกินอ่ะปุ๊บ เฮ้ยอะไรเฮ้ยมาอีกแล้วโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดเอาปืนใหญ่ปืนใหญ่พังโอเคซ่อมปืนใหญ่ก่อนยิงแข่งกับมันโอ้โหไม่ใช่ยิงแข่งยิงสู้กับมันปุ๊บ อ่ะปุ๊บ โอเคครับผมเอ้ยภูเขาหิมะภูเขาหิมะภูเขาหิมะ เอ้ยตุ้มโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย งงชิบหายอ่ะ มาเด้มาดิครับมาดิครับ มาดิครับผมเอาเด้ ถึงเล่นก็คนเดียวก็ใจสู้เอ้ามืดอีกแล้วแมงมุมมาเปิดไฟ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  <laughs> มันวุ่นวายจังวะเกม โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำมันหมดน้ำมันหมดแค่เป็นเป้านิ่งละกูเฮ้ย น้ำมันหมดครับผมเก็บขยะโอ้ยตะลุงลงน้ำไปแล้วไอ้อ้วน รีแพร์โอเค ชิบหายแล้ว เอาตะลุงมาแล้วตะลุงมาแล้วโอ้ยตายคอแห้งอ่ะปุ๊บอ่ะเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน อ่ะปุ๊บ ไปต่อไปต่อ อ่ะไอ้อ้วนไปบังคับเรือ สตาร์ทเครื่องปุ๊บลุยต่อครับผม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงเป้าหมายแล้ว แมงมุมมาแมงมุมมาแมงมุมมาเฮ้ยเปิดไฟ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 เอาทิ้งของ เฮ้ยถือของไว้ในมือครับผมไม่สามารถที่จะปีนเสาไฟได้นะฮะอ้าว ชิบหายตายหมดเลย <laughs> โอ้ย ดูดิครับผม ใกล้จะสุดด่านแล้วอ่ะใกล้จะถึงแล้วโถ่เว้ยไม่น่าเลยโอเคไม่เป็นไรครับผมเดินทางมาได้ 93% นะครับผม <laughs> ตายก่อนโอเค ลองเล่นด่านต่อไปนะครับผมนี่โอ้โหแบบ hardcore เลยฮะโอเคครับผมสามารถที่จะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด่านนี้เราสามารถเดิมนี่แหละ
<laughs> โอ้ด่านเมื่อกี้โคตรจะวุ่นวาย อ่ะ ก่อนอื่น ปุ๊บ ทำการฟาร์มของก่อน เก็บถังมาปุ๊บ นี่เฮ้ยรู้สึกว่า ตะขอมันจะเปลี่ยนเป็นตะข่ายนะเนี่ยเท่ดีว่ะ ปั๊บ นี่เก็บขยะ ว้าวเก็บได้ทีละแบบโคตรเยอะเลยอะแล้วก็มาใส่ นั่นแหละนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ โอเค รอนะครับผมตอนนี้เรารอก่อน มาออกเรือมาตะลุงลุย โอเคครับผม นี่เติมน้ำมันให้เต็มเติมน้ำมันให้เต็มครับผม ปั๊บ โอเคด่านนี้อะไรวะเนี่ยข้างหน้าเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเราจะผ่านหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยมีน้ำพิษว่ะเราใช้ปืนยิงได้ไหมใช้ปืนยิงไม่ได้ครับผม เอาเราทำไงวะเนี่ยอ่ะปึ๊บเก็บขยะก่อนเก็บขยะก่อน ปึ๊บ หักซ้ายหักซ้ายหักซ้าย เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนปึ๊บรอดมาเฮ้ยมีตะขอด้วยว่ะ เฮ้ยมีตะขอด้วยครับผม อ่ะปึ๊บปึ๊บหักขวาหักขวาหักขวา มันยิงไม่ได้ครับผมปืนนี่มันยิงไม่ได้เนี่ยกดสเปซก็ยิงไม่ได้นะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลบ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 โอ้มีน้ำพิษด้วยแค่ อ่ะ โอ้จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยหลบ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 โอ้ยเกือบโดนอ่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมัน โอเค เนี่ยมันมีตะขอด้วยนะครับผม มันจะหนีบเราปะมันน่าจะหนีบอะฮะ อ่ะเติมน้ำมันให้เต็มนะฮะ หักขวาขวา อึบอึบอึบโอ้โหรอดรอดซ้าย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  ซ้ายโอ้โหนี่ก็พ่นน้ำใหญ่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปึ๊บหลบก่อนหลบก่อนโอเค เอ้ยนั่นอะไรอ้วนขับดีๆ เฮ้ยด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมคอยหลบน้ำอย่างเดียว ไหนบอกว่ายาก ก็ไม่เห็นเอ้าโทษทีกดผิด ไปฟาดเพื่อนซะงั้น มาบังคับต่อ ปึ๊บ เฮ้ยแต่มันเยอะนะเนี่ย ไอ้น้ำสารเคมีมันก็เยอะเหมือนกันนะไอ้อ้วนเสร็จแน่ปู้ <laughs> เฮ้ยลอยเลยมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราบังคับแทนให้เฮ้ย รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา อุ้ยตาลุงกระเด็น มาอ้วนบังคับต่อ เฮ้ยก็ไม่ยากนี่นาด่านเนี้ยแค่หลบน้ำสารเคมีนะฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ครับ นี่ ได้เวลาเก็บขยะ ปั๊บโอเคปึ๊บ เก็บขยะเก็บขยะ โอ้เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนนี่ปึ๊บเอามาใส่เครื่อง เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชนชนเฮ้ยระเบิดแค่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเก็บเก็บกดแล้วกดซีโอ้กดซีโยนทิ้งไป โอ้นี่ไงไม่ยากไม่ยากเอาแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว เอ้ย ข้างหน้าอ้วนระวังไอ้ระเบิดมา โยนทิ้งไป อย่าให้มันระเบิดในเรือเราโอ้โหโอ้โหเสร็จเสร็จ โยนไปโยนไป เฮ้ยโอเค อ๋อไอเสาแดงๆข้างหน้าครับผมมันคอยยิงปืนใส่เรานะ นี่ไง โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปโยนทิ้งไปไม่เวียงแหไม่เวียงแหไม่เวียงแห เอาโอเคโยนปุ๊บโอเค อ่ะรอดครับผมรอดโอ้โหน้ำสารเคมีโอ้โหปิว2เลย ปิว2เลยครับผม อ๋อเกมนี้คือห้ามตายครับผมคือถ้าตายปุ๊บก็คือแพ้เลย คือถ้ามันตกแพไปแต่ว่าถ้าเลือดยังมีอยู่นะครับผมมันก็จะกระโดดขึ้นแพกลับมาเหมือนเดิมไง เพราะฉะนั้น ห้ามตายโอ้โห มันหลบไม่ทันนะฮะ อันนี้ใหญ่เกิน เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ลูกปืนใหญ่มาอีกแล้ว ขวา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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกันหักนี่ครับผม เฮ้ยไปโยนทิ้งไปก่อน มีไหมมีไหม โอเครอดรอดรอดนี่ช่วยกันหักครับผมหลบหลบโอ้โหขนาดช่วยกันยังเอาไม่อยู่อ่ะ ยังเอาไม่อยู่อ่ะครับผมอ่ะซ่อมแพก่อน เฮ้ยมันมาอีกแล้วลูกระเบิดมาอีกแล้ว เฮ้ยตะลุงเก็บระเบิดแล้วโอ้ย เฮ้ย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 วุ่นวายไม่ใช่เล่นวุ่นวายไม่ใช่เล่นแต่ผมว่าด่านน้ำแข็งมันวุ่นวายกว่านะเอ้ยข้างหน้าหลบไม่ทันแล้ว อึ๊บ เอ้ยตะลุงโยนระเบิดทิ้งไป โอ้ชนชนเละเละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดไอ้อ้วนโยนไปปุ๊บโอเค มันมาอีกแล้วครับผม โอ้โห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  เฮ้ยน้ำมันกำลังจะหมดว่ะเดี๋ยวก่อนมาหมดตรงนี้ไม่ได้นะเว้ย เอ้ย ไอ้อ้วนเร็ว เฮ้ยมันมาละ เอ้ยอ้วนจัดการทีลุงบังคับเองโอ้โหโอเคอ่ะโยนไปโอ้ยเกือบตายเกือบตายมา ช่วยกันช่วยกันโอ้โหตรงนี้มีตะขอ ตรงนี้มีตะขอ อ่ะเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนปุ๊บ โอเควุ่นวายชิบหาย อ่ะปุ๊บเกือบเต็มถังแต่ไม่เต็ม โอ้ยชนเขาให้ชนเขาให้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังโดนหนีบระวังโดนหนีบหลบก่อนหลบก่อน โอเคโอเค อ่ะ หักซ้ายรัวๆ เอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว <laughs> มันหนีบตะลุงไปแล้ว อ่ะขวาขวาขวาโอ้โหข้างหน้าข้างหน้าเป็นเบือเลย เอาไงวะเนี่ยอ่ะ เร็ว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 เอ้ยเอ้ยระเบิดมาระเบิดมา ตะลุงโยนทิ้งไป อ่ะให้อ้วนบังคับอยู่ครับผมเอ้าไอ้นี่คีบระเบิดไปเฉย โอ้โหเรามาปล่อยตรงเรือเรา ก็ชั่วช้า อ่ะ ระวังระวังหลบให้ดีหลบให้ดี ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยจะผ่านแล้วจะผ่านด่านแล้ว อีกนิดเดียวครับผม มาเก็บขยะก่อนเอ้ยเอ้ย ลุงโดนอีกแล้ว อ่ะ ข้างหน้ามีระเบิดระวัง มันยิงระเบิดมาแล้วฮะ โอเคครับผมลุงมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโยนระเบิดทิ้งไปโยนระเบิดทิ้งไปปุ๊บ เอ้ยไม่เอา อ่ะปุ๊บอยู่ไหนวะ เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนระเบิดอยู่ไหน ระเบิดอยู่ไหนมองไม่เห็นเอาตรงนี้เหรอปุ๊บอ่ะเฮ้ยเอ้ยด้านหลังเฮ้ยปล่อยปล่อย เอ้ยเกือบแล้วโอเค ปุ๊บ หักซ้ายหักซ้าย โอ้โหเอาโดนแล้ววะนั่นน่ะ เอ้า มันระเบิดครับผมแล้วก็ผ่านพอดีโอ้โหเท่ ผ่านไหมน่าจะผ่านนะครับผม ปึ๊บ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันเดี๋ยวตัวเกมเต็มออกมานะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเกมนี้กันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย